นะครับผมในเวลาปล่อยตัวนักกีฬาแล้วครับตอนนี้สวยครับเจ็ดโมง เก้านาทีครับ นกปลามาถ่าแล้วครับ ปลามาคันถาทั้งหัวนะครับเดี๋ยว ต่อก็ต่ออยู่นี่ ไม้ก็ แทงว่าปลาบันไปแตกครับ นกไหลอยู่นี่ โอ้เสียบ่เขา ไปลงไปไป ไป นกปลายทั้งหัวเลยครับตอนนี้ ต้นย่างไงทั้งหัวเนี่ยครับตีได้ปีไปครับตัวนึงไป ออกไปหน่อย ไป มันออกวันนี้ก็จัดกันรวมครับ ก็คือบอกกัน โอ้ย ยัน นก ปากหางมั่ว ปากหางไหลครับมันหิมน้ำ โอ้ยเสียบ่เขา ต้นนี้มีหลายครับจักเหลียวจักนกหยังนกหมี เป็น เบิ่งไปนำกันครับ เขาทั้งหลังนี่เดี๋ยวเบิ่งนี่ ไปครับห้ามรีบนะ นกป่ามาแล้วครับตอนนี้ นกป่ามาจับทั้งหัวนกต่อแล้วครับ ขันทั้งหัวนะครับเนี่ยน่าจะได้ยินเสียงไหมนะครับ ผมอยู่ใต้ต้นมาเลยครับ อยู่ใต้ต้นนกป่ามาจับเลยครับ นกต่อก็เห็นแล้วครับน่าจะเห็นแล้วครับ นกต่อน่าจะเห็นแล้วครับ คู่แล้วครับ นกต่อเห็นแล้วครับนกป่าอดได้ครับมาลุ้นครับ มาลุ้นไปนำกันครับ นกต่อจะลงบ่ลง ลงได้บ่ ลงเรียบร้อยครับผม ลงเรียบร้อยครับ ลงแล้วครับตีแล้วครับตีแล้วครับ ติดแล้วครับผมน่าจะติดแล้วลักษณะนี้ ติดว่าครับ ติดแล้วครับผมไปเก็บครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้ย เต็มเต็มคอครับ ลงมาติดเลยครับ ลงมาแล้วติดเลยครับเบิ่งกันกันครับนี่ครับตัวต้นเสลยมัน โอ้ อีศูนย์แห้งเนาะมาหอดแล้วมาฟังฟ้าฟังฝนเลยครับ โตนจุดเลย นี่ครับเบิ่งครับ นี่ครับ เสลยแต้มที่สิบสามครับผม ตัวแรกลักแรกของมือนี้ครับ บ่อเดียวกันนะครับกับหัวว่านนะครับ นี่คือตัวที่หกนะครับแม่นวะ แม่นครับนี่คือตัวที่หกของบ่อนี่ครับ เสื่องบ่ให้รางวัล เพื่อใหม่ก็ให้หก เสื่องบ่ มึงกับหมุนมาไปยากก็ได้ เอา อืมเอาเฮ็ดเอา ขึ้นบ่ขึ้นบ่เอาขึ้นบ่ เอาขึ้น ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ปั๊บนั่นละ ซึ่งซึ่งลายขางซะเนาะโอ้ เรียบร้อยครับผม เสร็จไปแล้วหนึ่งน้ำเสาร์นี้ ไปครับส้มหลักที่สองต่อครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบสองครับ อืม อ่ะครับผมอาจารย์คุณพ่อมาเบิ่งหลักที่สองครับ หลักแรกครับหนึ่งแต้มครับ อ่ะเบิ่งหลักที่สองครับ เป็นยังไง สวยแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้โมงแล้วแปดโมงสี่ครึ่งครับ หาโมงใส่ยากครับคนลงทงลงผาครับ หลาย คนงัวกล้วยมาลามหลายครับตอน หาโมงใส่ยากครับ เอา เบิ่งไปนำกันครับหลักที่สองเสร็จแล้ว เป็นยังไง ตัวแรกครับผม เก็บไปเบิ่งหลักที่สองครับ กล่องเวิร์นนี่เลย ขึ้นแล้วครับปลามาแล้วครับ ปลามาแล้วครับ นกต่อเห็นแล้วครับ ลงแล้วครับผม ลุ้นครับติดบ่ติดครับลุ้นครับ โอ้นกปลาตัวเสียงใหญ่ครับ ติดไหมครับ ติดไหมครับ ติดไหมครับบ่ติดครับผม ยังขึ้นมาอีก ขึ้นมาหาบ่วงดู โอ้ บ่ยางอยู่คนนั้นบ่ยางทางนี้ โอ้สลัดสลัดครับเป็นว่าเขาวงในครับ คู่อยู่วงนอกครับคู่ถอยครับมันคู่ไปนะครับ คู่ถอยหลังครับ คันเดินอันนี้ตายครับ มันหิวครับ ตัว คู่ยำกับหมองครับคู่บ่เดินหน้าเลียนครับ มันหูครับผม เขาบอกครับเขาว่าหูเดียวครับ เขาว่าเดินออกจากไร่นี้ต้องตายครับ เอาครับว่างมวยกันแล้วครับการว่างมวยเกิดขึ้นแล้วครับ ติดแล้วครับ ติดไปครับผมไม่เห็นนะครับ ขาต่อเฟี้ยงบังครับเห็นเป็นนกเต็นครับ ติดไปครับเบิ้งไปครับ ทีหลังกันแล้ว ตอนนี้นายอยู่หลังนกต่อครับ เรียบร้อย ติดแล้วครับผมเรียบร้อยครับ แต้มที่สองของเสาร์นี้ครับหลักที่สองแต้มที่สองครับผม จัดให้อีกแล้วครับ จัดอีกแล้วครับตัวนี้เฉลยเสียงใหญ่ครับผม เรียบร้อยครับผม ปล่อยตัวตอนแปดโมงเท่าไหร่ครับ ลืมละตอนนี้แปดโมงสามสิบเก้าครับ เก็บไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ตั้งกล้องกันอึ๊บอุ๊ย ยิงแกนครับยิงแกน เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ เอาน่าจะเห็นครับผมมาเบิ่งตัวตนซะเลยครับ โอ้หลังไล่ทำไทยเนี่ยเพราะว่าคนเสลยครับไล่หลังเนี่ย เรียบร้อยครับผม ตัวนี้น่าจะแต้มที่สิบสามครับสกอร์รวม แต้มที่สิบสองหมื่นฟ้าค่ำเนี่ย โอ้ท่านกินเขาจะค่ำอยู่ละเอ้ยมาติดแหละ ตอนนี้เวลาแปดโมงสี่สิบครับผมเก็บเฉลยตัวที่สองครับ นี่ครับตัวแรกครับผม หลักที่สองเอาเอาบนเฮ็ดบ่ เอาบน เอารางวัลไป รางวัลผู้ชนะไป เอา ขี่หลังบ่ขี่บ่ ขี่บ่ ขี่บ่ ขี่บ่บ่ขี่เก็บครับโอ้นกเจ้ามานกตื่นครับ เต็มเต็มคอครับผม มารอบแรกมันยังเบิ่งครับ บ่ลงครับบินหนี อดกลับมารอบสอง อดบ่ได้ครับโดนจัด โดนลงก็ตายเท่านั้นแหละครับนกอิหยัง